มาร่วมงานด้วยเป็นยังไงบ้างได้ไปพบปะ
ค่ะ ก็ดีใจค่ะ เพราะว่าเอ่อเป็นแบรนด์ที่เราชื่นชอบ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่มีมายาวนานแบบ สองร้อยปีอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าเออเป็นแบรนด์คลาสสิกที่ทันสมัยร่วมสมัยอยู่เสมออะไรเงี้ย ก็ดีใจได้มาแล้ววันนี้ก็ได้เจอพี่เชอรี่ด้วย
อ้าวที่นี่เป็นขวัญใจของเราด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะ เราก็ดู เอฟ โฟร์ ตั้งแต่แบบสมัยแบบ เอฟ โฟร์ รุ่นแรก
เป็นไงได้เจอได้พูดคุยไหม
ดีนะบอกจะบอกว่ารุ่นแรกถ้าบอกว่าเด็กหนูแบบ
รุ่นรุ่นแรก
วีวีได้พูดคุยไหมได้ใกล้ชิดหรือยัง
ได้คุยเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าเราเคยเจอกันด้วยครั้งหนึ่งที่ฮ่องกงเมื่อนานมาแล้ว
ค่ะ
ไปงานค่ะ
ยังไงมันตื่นเต้น
เขาก็บอกว่าว้าวว้าวกี่ปีมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย จำไม่ได้เหมือนกัน
จำไม่ได้เหมือนกันแต่วันนี้ก็ได้มาเจอเขาแล้วเนาะไม่ต้องบินไปถึงนู่นแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่
อ่ะพูดถึงงานช่วงนี้ค่ะเห็นว่าเราไม่ได้ออกงานมาสักพักแล้ว
ค่ะ ก็มีมีบ้างนิดนิดหน่อยหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กี่ปีแล้วคะที่แบบเหมือนเรื่องงานละครหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เราได้
งานละครเนี้ยแปดถึงเก้าปี ใช่ ก็คือแปดปีที่กลับมาถ่าย แล้วก็อีกหนึ่งปีกว่าจะได้ออกค่ะ ก็เก้าปี
แต่ว่า
ที่หายไปจากหน้าจอ
แต่แปดปีกลับมาก็คุ้มค่านะคะพี่เชอรี่
เออ
ตีบทแตกหมอพระพาย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็ดีใจ เพราะว่าเออเหมือนมันเป็นเรื่องที่เราอ่านแล้วเราเห็นว่าเราจะถ่ายทอดแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รู้สึกว่าเออสนุกที่จะได้เล่นค่ะ
เห็นในคอนเซ็ปต์เดิมของเราก็ยังมีอยู่ก็คือเราไม่จูบจริงใช่ไหมพี่เชอรี่
ใช่
จริงๆจริงๆมัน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 เขาเรียกอะไรนะเรากังวลหรืออะไรยังไง
ไม่ เพราะว่าเราอาจจะแบบ โตมาในยุคที่มันมันมันไม่ต้องจูบจริงอะ
อ่า โอเคโอเคโอเคอ่าแต่เพราะเพราะเราเป็นนักแสดงในช่วงตรงนั้นแต่ก่อนมันมันไม่มีทางแบบนี้เนาะ
เออ ใช่มันไม่ต้องอะไรเงี้ยค่ะ เออ แล้วก็รู้สึกว่า
เออ
เหมือนถ้ามันต้องทำมันทำไม่ได้อ่ะ มันก้าวข้ามไม่ได้อ่ะจริงๆ
เออเออ
ไม่แน่ถ้าเกิดกลับมาเล่นเรื่อย
อ่
อ่า
ๆ
า
มันต้องใช้เวลามันต้องให้เวลาใช่ไหม
เรากลายเป็นนักแสดงยุคใหม่แล้ว
อ่า เหมือน feel แบบเราต้องให้เวลาตัวเองใช่ไหมคะว่าช่วงนั้นเราก็หยุดไปแล้วด้วยถูกไหม
ไม่รู้ ใช่ใช่ค่ะ แต่ก็คิดว่าน่าจะยาก
เพราะว่าแอบเห็นแบบเป็นขับแซวว่าเอออยากเห็นพี่เชอรี่แบบอ่ะจูบจริงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าคนก็แซวอีกว่านี่ก็เยอะที่สุดในชีวิตจริง ๆ
เออเออ
จริงๆเพราะเมื่อก่อนแพนลงโคมไฟแล้วก็หลบกล้องอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า เออแอบกังวลไหมคะหมายถึงว่าถ้าถ้าในอนาคตมันเกิดเจอบทที่แบบโหมันใช่จริงๆมันเป็นบทที่เราอยากลองเล่นจริงๆแต่ว่ามันดันมีเรื่องจริง
ก็ต้องชั่งน้ำหนัก ถ้ามันมีบทขนาดนั้น แล้วมันต้องมีอันเนี้ย เราต้องชั่งน้ำหนักว่าไอ้ความที่เราอยากจะกระโจนไปใส่อันนั้นน่ะมันถ้ามากมันมากกว่า มันก็เป็นไปได้ที่เราอาจจะยอมที่จะก้าวก้าวข้ามกรอบของเรา
แต่ช่วงที่เราหยุดพักสายบุญก็ไม่ขาดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เล่นหมดเลยในไอจีหนูเห็นมีแต่แบบสายบุญสายบุญสายบุญเหมือนล่าสุดเราก็ไป
ทำบุญทำบุญ ใช่ใช่คือเราเราเหมือนจริงๆก็เป็นคนปฏิบัติธรรมมาสิบกว่าปีแล้วอะค่ะ
อ๋อโอเค โทษนะคะ ภาษณ์อยู่ค่ะ
เออ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะเดิน
ได้ค่ะ
เอา
เอ
เดี๋ยวแป๊บนึง
อ
คือเดินกลับด้วย ไม่เป็นไรคุณแม่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อ่ะใส่บุญ
ค่ะ
อาศัยบุญ
ใส่บุญ
สายบุญ ก็เป็นคนที่ปฏิบัติธรรมมาแบบเป็นก็สิบกว่าปีแล้วอะค่ะใช่ใช่แล้วก็เหมือนก็ยังคงปฏิบัติอยู่ให้ได้อย่างน้อยแบบปีละครั้งที่เราจะไปนั่งสมาธิอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทำบุญอื่นๆก็คือตามโอกาสเลยถ้ามีคนชวนหรือว่ามีแบบความตั้งใจของเราที่จะทำอะไรถ้าไปได้ก็ไป
หนูลงทุนหนักแค่ไหนเห็นบอกว่าเราทำแบบเป็นสิบกว่าปีแสดงว่าในแต่ละปีมันจะต้องยังไงก็ต้องทำต้องทำอย่างนี้ไหมคะระวังวางบุกไว้แบบ
ตั้งใจเพราะว่าจริงๆอย่างการปฏิบัติธรรมอะชลิว่ามันเป็นการที่เหมือนช่วยทางจิตใจเราอะเออในการที่เราจะมีภูมิคุ้มกันในการที่จะใช้ชีวิตมากกว่าที่จะแบบคิดว่าเราไปเพื่อให้ได้บุญ
แต่จริงอยากจะแบบว่านุ่งขาวห่มขาวแล้วแบบขออนุญาตโกนโกนหัวอะไรแค่นี้ไหม
ยังไม่เคยมีแบบไม่เคยมีแพลนอยู่ค่ะ
แต่ต้องถือถือศีลไหมคะหมายถึงว่าต้องถือศีลตามที่เขาอะไรอย่างนี้ไหมเพราะจะ
แค่
ถ้าในชีวิตประจำวันก็ศีลห้าปกติค่ะแต่ว่าถ้าเป็นแบบเวลาไปปฏิบัติก็จะศีลแปด
มี
ค่ะ
เลยว่าเพ่งในระดับหนึ่ง
ในระดับหนึ่งใช่
จริงไหมหนูเคยลองทำห้าแล้วหนู <laughs> พอลำบาก
ห้าเหรอ ห้า
มันมันหนูเคยทำที่มันห้ามนอนห้ามนอนบนเตียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแปดเนาะ
อ๋อ นั่นมันแปด ใช่ค่ะก็คือ
มีมีเคล็ดลับบอกอะไรถึงแฟนๆที่แบบเออวันนี้เขาอยากจะหันแบบมาเพื่อทางทำแบบ
อ๋อ
เคลียร์ใจอย่างเงี้ยอย่างหนูเองอ่ะหนูยอมรับว่ามันก็แอบยากในพันแบบห้ามพูดนู่นนี่นั่นแล้วก็ต้องนอนพื้นใช่ไหมคะอันเนี้ย
คือจริงๆอ่ะมันเป็นการที่ศีลห้าเนี่ยก็คือแปลว่าปกติเนาะศีลหมายความว่าปกติก็คือทำชีวิตปกติเราทุกวันให้เป็นแบบเนี้ยก็คือไม่เบียดเบียนตัวเองและไม่เบียดคนอื่นก็จะทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างแบบปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
อ่า
แต่ศีลแปดอ่ะมันเป็นเพิ่มเพิ่มเข้ามาเพื่อให้เราแบบมีความ มีความอะไรเดีย ฝึกจิตใจให้แข็งแกร่งมากขึ้นเวลาที่เราปฏิบัติเนี่ยเราทำเพื่อที่จะทำให้กิเลสเราลดลงใช่ไหมอืมพอศีลแปด <laughs> ทำไมเรามาสัมภาษณ์เรื่องนี้ตรงนี้อ่ะ
มันเป็นเรื่องราวดีๆไง
อ๋อโอเค ก็คือ
ไม่หลายๆคนก็แอบสงสัยเพราะมันมันก็แอบยากไง
อ๋อโอเคมันก็ยากในช่วงแรกแต่ว่าพอทำแล้วมันก็เป็นการทดสอบจิตใจอะค่ะความมุ่งมั่นความตั้งใจแล้วความศรัทธาของเรา ในการที่จะทำ
อีกหนึ่งเรื่องค่ะพี่เชอรี่
พอทำบุญทำให้เราสวย
ความสวยมันประจักษ์แม่เออ
มันเปล่งประกายเข้ามา
ขอบคุณค่ะ
ยังสวยอยู่ตลอดตลอดอันนี้พูดจริงๆเลย
ขอบคุณค่ะ
ยังสตาร์ไว้เหมือนเดิมเออ
ดูแลตัวเองยังไงหรือว่าเราหรือว่าเพราะว่าการเหมือนที่บอกว่านั่งสมาธิหรืออะไรอย่างเงี้ยมันทำให้
อ่ะมันมันมีส่วนมากเลยนะคะมันมีส่วนมาก มันมีส่วนมากเลย เพราะว่ามันช่วยเรื่องจิตใจใช่ไหมเวลาที่คนเราแบบจิตใจสบายอ่ะ มันก็จะไม่เครียด ความแบบเปล่งประกายจากภายในมันก็จะมาอันนี้ส่วนหนึ่ง แล้วก็การดูแลเรื่องอะไรต่างๆ สุขภาพ การรับประทาน การดื่มน้ำ การนอน การออกกำลังกาย การเลือกรับประทานอาหารอะไรต่างๆอย่างเงี้ย มันก็
ที่เราดูแลตัวเองหนักด้วยไหมคะ
ทุกอย่าง เชอรี่ไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าต้องเป๊ะตลอดเวลานะ แต่ว่าเป็นคนค่อนข้างมีวินัย อันไหนที่ต้องทำก็คือต้องทำ แต่มันก็จะมีวันที่เรารู้สึกว่าอยากจะไม่ทำก็มี
เคยกินเคยกินอาหารที่แบบ ไร้สาระอาหารมันอะไรอย่างเงี้ย
มี อาหารหมูสามชั้นอะไรอย่างเงี้ยก็ทาน แล้วก็ขนมถุงบางทีก็ทาน
อ่า
เพราะว่ามันเป็นความสุขเนาะโซเดียมเนี่ยเออ <laughs> ยิ่งตอนถ่ายละครอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เวลาฉากร้องไห้เยอะๆแบบเครียดอ่ะ
ค่ะ
ก็ทานโซเดียมแก้เครียด
อ่ามันก็ช่วยได้ใช่ไหมคะ
บ้าง ไม่ใช่ทานประจำ
เออ
<laughs> เน้น
สรรสาประจำเน้นย้ำโอเคสุดท้ายฝากละครหน่อยค่ะ
เน้นย้ำ ค่ะใกล้จบแล้วนะคะ ก็ วันนี้วันพฤหัสอีกหนึ่งตอนแล้วก็อาทิตย์หน้าก็จบแล้ว วันนี้จะเป็นเรื่องราวที่แบบเหมือนทำให้
เอาจริงแล้วใช่ไหม
เป็นเออไม่ไม่ใช่จริง คนก็ถามว่าลมเมื่อไหร่จะเล่นไฟใช่ไหม มันไม่ได้แปลว่าเล่นแปลว่าเล่นงานอ่ะ อืมคือเหมือนเราไปแบบว่าทำให้ไฟมันโหมกระหน่ำอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า วันนี้จะเป็นจุดที่เหมือนก็เป็นจุดพีคสุดในเรื่องเหมือนกัน แล้วก็เป็นจุดต่ำสุดในชีวิตของคุณหมอพระพายเหมือนกัน ใช่และอาทิตย์หน้าก็จะเป็นบทสรุปทั้งหลายแล้วว่าเรื่องราวจะเป็นยังไง คนก็จะถามว่า ดินจะได้รับกรรมกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยอ่าก็ต้องคอยดูใช่
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขอ